หนึ่งเอ็กซ์กอตกับเนโอริก้าออกจากการแข่งขันไปเอ็ดดี้เคาะไปแล้วโอ้ยเอ้ยเอาแล้ว
เอ็ดดี้มาตัดเอ็มเอสซี เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วไม่แคล้วคลาดเฮ้ย
เอาแล้ว เอาแล้วครับผมยังไงแจงกุลอฟออกไปก่อนแล้วครับผมโยชิมิบุรีอยู่ไกลๆและเรียบร้อยโยชิมิบุรีเหลือสองคนเหมือนกันเอาแล้วครับผม
เฮ้ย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  เอาแล้วฮะท่านผู้ชม
เอ็ม เอสซี
รถไร่อ่ะ
โอ้ถ้าเกมนี้ MSC ออกก่อนนี่ผมบอกเลยลุ้นตัวโกงแล้ววงอัปเดตให้กับบุรีรัมย์
อืม
ด้วยล่ะครับท่านผู้ชมครับอาจจะกินพื้นที่เกาะล่างไปอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าผมว่าวงยังไงก็ไม่จบล่างฮะ
ใช่ครับ โอ้โหหรือว่าบทส่งบทพระเอกมาหรือเปล่า
เฮ้ย MSC ไกลนะแต่อย่าลืมอีรันเกลวงจะหนีเขาสักแค่ไหน เขาก็หมูไปที่ตำแหน่งได้ดีตลอดครับ
ใช่ ซึ่งลายที่เขาจะใช้ประจำนะครับผมจากอีเลนเกลวงแบบนี้นะมักจะเลื่อนข้างบนครับผมผ่านทางด้านของอาคามิชิกิเลยนะครับผมอ้อมไกลๆเลยนะ
ลายบน อืม ต่อเบอร์นู่นเลยนะ
ใช่ครับผมส่วนเมื่อกี้ที่เรา อ่าของในส่วนของตารางคะแนนนะครับผม คิว ซี เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ลุ้นแชมป์ก็จริงนะแต่ว่าจากที่เราสัมภาษณ์เนี่ยต้องบอกเลยว่า mood ของทีม
มูดแอนโทน
อ่า mood mood and tone ของการเล่นของ คิว ซี เนี่ยต้องบอกเลยว่ายังดียังดีเยี่ยมอยู่นะครับผม
สภาพบรรยากาศในทีมถือว่า happy พูดง่ายๆ
สบายสบายเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขา happy แล้วกับการที่
ได้ไปต่อ
ได้ไปต่อนะครับผม
ขับรถมาเล่น high ground ครับผมช่วยกดใส่ทางด้านเซเวียไปแต่ว่ามันโถรอดยากนะเพราะว่าซีฉีกออกขวามาแล้วครับและรวบสวนก็มา headshot ไปซีมายิงหลังแตกไปครับผมมันโถ
นี่ไง โอ้โห
โอ้ชุบไม่ได้ครับมันโถแล้วเทสิกไปยิงเอเลน่าเอพีถวยๆไปเก็บซีได้เหลือคนเดียวครับสำหรับเซเวียสปอร์ต
แต่ว่านี่ไง ตัดมาตัดกลับไม่โกงอยู่แล้วครับผมดักสุดเจอสุดขวาครับผมตรงนี้ฮะแล้วมันโถน่าจะ
ใช่ครับผม
ได้ไปต่อนะครับผมแบบนี้ครับเพราะว่าเดติกกำลังจะขับรถเข้าไปรับแล้วครับ
ยังนะยังไม่ชัวร์นะเพราะว่าฟาลอสชุบเพื่อนขึ้นมาแล้วขับสะพานนี้ชุบขึ้นมาได้แล้วปั๊มเลือดหน่อยขึ้นมายิงฟาลอสสเปรย์หัวแตกเลยเทสสิกเหลือถวยๆคนเดียวครับผม
นี่ไง สุดจริงๆครับผมบอกเลยฮะบูโซนไม่สนครับผมสนดักครับตรงนี้
ใช่ฮะ
โอ้โห signature ของเขาจริงๆแล้ววงขยับไปขวามือเพอร์เพมูดกำลังจะเข้าวงครับผม
โอ้โห ใช่ฮะ
เฮ้ยหรือว่าจะได้ kill
ฮะ
ถึงหรือเปล่าไม่แน่นะ
ยากนะเพราะว่าถ้าไม่มีใครไปตรงเขาเลยเขาก็ไม่ได้คิว
อืม
กลายเป็นว่า MSC เนี่ย move มาถ้าขึ้นมาตรงๆข้างบนของวงนะจะโล่งนะครับผมโซนแมนชั่นครับ
ครับผม
หรือว่าที่มาของคำว่าโร่งโจ้งแมนชั่นนั่นเอง
โอ้โหวนไปจนได้นะ
นะผม ใช่ฮะเมจิก move มานะ ฝั่งนี้ค่อนข้างโล่งเลยครับเพอร์เพมูฟครับผมสามคน
เงื่อนไขของเมจิกเหมือนกันนะครับผมต้องได้ chicken dinner นะครับผม
ใช่ฮะ
มันโถฮะออกจากเกมไปเหมือนกันครับผมตรงนี้
บุรีรัมย์ครับน่าจะยังอยู่ที่เดิมนะธนวัฒน์สเปย์ใส่เดเทดเกมมิ่งปูชิว damage ไม่ถึงคนครับผมไปกันต่อฮะ move ไป
แล้ว ดูข้างบนครับผมยังดักกันอยู่เลยฮะ
ยังดักอยู่นะ
โอ้โห คือถ้าขี่ห้องแยกเล่นกันได้แยกเล่นไปแล้วนะสำหรับเมอรินมอร์กับเซเวียตรงนี้
ใช่ฮะเล่นกันสองทีม
ใช่ครับผมแต่เหมือนจิโกโยจะหลุดเข้าไปอยู่กลางดงนะ
ใช่ MSC หมูมาแบบโล่งก็จริงฮะแต่เขาไม่ไม่น่าจะรู้ว่าว่าข้างหน้าเนี่ยไม่มีใครนะทำให้น่าจะแบบกดดันพอสมควรเลย
ครับผม ครับผม
นะครับผม เมจิครับ
แล้วเห็นแล้วก็ตรงนี้เฟดดี้ แม็กโซนัทเกมนี้โกลเด้นแคทก็ต้องการแต้มเหมือนกันนะครับผมถ้าออกเร็วนี่หนาวสั่นแน่นอนผมบอกเลย
อืม
โอ้โห
โอ้ดูฮะ เดเทเกมมิ่งครับแอนโนติก้า น่าจะ ได้รุนนะสำหรับโมดคิวในซีซั่นนี้ครับเพราะว่าโยชิเนี่ย เกมนี้น่าจะไม่ค่อยได้ยิงใครใน phase ถัดไปนะเพราะว่าเขาจะ move มาโล่งๆครับ
ครับผม
มารินมอเดี๋ยวคนเดียวครับช่วยๆยังจุ่ม blue zone อยู่ phase ที่สองไม่เจ็บนะครับอีกหนึ่งนาทีห้าสิบวิครับวงจับเด่นใน phase ที่สามครับบีบเข้ามาแล้วฮะ ใครจะออกจากเกมก่อนในเกมนี้แล้วเข้ามาเรียบร้อยครับแต่ว่าวงเนี่ยกำลังบีบมาเรื่อยๆเลย
อืม
โอ้ยแล้วเพอร์ว่าหมูข้างหน้าโยชิ ตัดมาที่โกลเด้นแคทวนรถกลับมาทันนะเพื่อน report ว่าเห็นศัตรูครับ
และตรงนี้ก็กลับมา regroup กับเพื่อนครับสำหรับตีน้อยฮะดูครับสามคนรอรับกลับบ้านอย่างอบอุ่นครับผมตรงนี้
เอาแล้วฮะโยชิได้ยินเสียงรถ
เฮ้ยยังไงเลี้ยวครับผม
นี่ จอดก่อนฮะ
โอ้โห
โอ้ลุ้นแทนนะ
ใช่ครับมีผลหมดเลยนะต้องบอกตอนนี้
เก้าคะแนนครับบุรีรัมย์ยังไม่ได้ kill ครับ MSC ยังไม่ได้ kill เอาบุรีรัมย์กับอีลู fight นี้จะเป็น fight ชี้ชะตาละเอ็ดดี้ เอ็ดดี้ถ้าน็อกไปก่อนบันเทิงเอ็ดดี้วิ่งมาแล้วแล้วดูการคอร์ของเจมส์ซ่าซ้ายหน้าต่างเปิดแล้วแต่เรายิงมาเวก้าก็อดเห็น โนอาได้เอ็ดดี้โดนคอมาแล้วน้องคอร์แมวเห็นแล้วผมจังหวะนี้เอ็ดดี้ต้องปั๊มเลือดก่อน
นี่ไง เท่ากับว่าจะ report เพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าโซนนี้เนี่ยมีถ้าโดนอิลูมิเนตงัดออกเกมไปนี่มีปัญหาแน่นอน
เรียบร้อย
โนอาด้าแล้ว
เรียบร้อยไม่เช็ค
อยู่ในห้องครับ
เจมส์ซ่า
ไม่เช็คไม่เช็ค
เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมงานเข้าแล้วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหลือสามคนครับ
นี่ไง เจ้าที่แรงครับผมตรงนี้ฮะน่าแปลกครับผมเป็นห้องเดียวนะที่เขายังอยู่นะครับผมแต่ว่าเลือกที่จะไม่เช็คนะสำหรับโนอาด้าโอ้โห
ใช่ครับ โอ้วิกฤตฮะ และวงอัปเดตใน phase ที่สี่อัปเดตไปที่หนีฝั่งนี้ไปหมดเลยบุรีรัมย์ต้องหนีและ MSC ต้องเข้ามาเจอเพอร์เวอร์มูนครับ
โอ้แบบนี้นี่บุรีรัมย์ลำบากสุดครับ
เฮ้ยเอ จี มีโอกาส
ใช่ครับผม
กลางวงฮะ
แต่ว่าต้องได้สิบห้าคิวนะ
อืม
แล้วดูครับผม
อีกแล้ว โคเน็กซี่
โอ้โหโอ้ยแซดเปอร์
ระเบิดมาแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด
มันใกล้ซะเหลือเกินครับผมคนที่ต้องนอนไปก่อนนะปั๊ม med kit เลยครับผม
ใช่ฮะเอาเลยครับผม และวงกำลังจะบีบอีกสามสิบวินาทีเท่านั้นครับบุรีรัมย์ฮะโดนวงหนีในเกมสุดท้ายครับ
ครับ
MSC น่าจะอ่าน feed มานะและก็ใจชื้นขึ้นเพราะว่าเหลือสามคนแล้วไอโยมอมขอใส่โคเน็กซี่ damage ติดไปแล้วหลบมาทันครึ่งหลอดครับ
โอ้แล้วมีแอตแทกเรานอนอยู่ใกล้ๆด้วยนะถึงแม้อิลูมิเนตหรือว่าบุรีรัมย์ชนะไฟนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจะไปเจอกับแอตแทกเราต่อแน่นอน
เฮ้ยหล่อนิ่งหล่อนิ่งโดนหัวหนึ่งนัดแล้วนัดที่สองไม่โดนตัวเอ็ดดี้พยายามจะเดินเข้าไปปิดได้ไหมครับผม เดินมาถึง เอ็ม โฟร์ อายุมอมปั๊มเลือดขึ้นมาได้กอดแมวกอดแมวสเปรย์ใส่ตัวนี้เวก้าก็แล้วสเปรย์ไม่ขาดแล้วผมโดนเดินยัดมาแล้วเห็นเรียบร้อยกอดแมวนอนไว้อีกหนึ่งคนเหลือสองคนเป็นคนแท็กซี่กับเอ็ดดี้เท่านั้นแล้วคนแท็กซี่โดนกดมาครึ่งหลอดแล้วแล้วเป็นหัวเฮตัดเจมซ่าได้เอ็ดดี้ตัดอายุมอมแล้วซ้ำออกจากเกมไปเอ็ดดี้ระเบิดไปเมื่อสักครู่นี้ครับผมเหลือสองคนแบบนี้ไม่ดีแล้วสำหรับบุรีรัมย์
ยัง ใช่ครับผมอุ้ยแล้วโดนกดมาไกลๆยังไงแซดเปอร์ต้องปั๊มยามาก่อนเจกาส่งอิมูมาลงไปนอนอุ้ยสำคัญนะครับผมตรงนี้โอนาซี่ได้เวก้ากอนแล้ว เอ็มจียังไง
เฮ้ยเมจิกเมจิกไป
เอ้ยถ้าเมจิกไปนี่ เอ จี ได้กวาดหมดเลยอาจจะแซงได้นะครับผมแล้วโอ้ยไปได้เวก้ากอนแซดเปอร์ได้กอนแมวซ้ำออกไปเหลือสองคนครับตรงนี้สำหรับบุรีรัมย์
เอ็ดดี้ขึ้นรถแล้วฮะจะทิ้งหรือเปล่าครับเอ็ดดี้เอ็ดดี้ต้องทิ้งฮะเพราะว่าไม่รอแล้วเจ้าดาวมาค้ำด้านบนครับผม
โอ้โหแบบนี้ถ้าเกิดว่าบุรีรัมย์ออก MSC ฉลองแชมป์กลางเกมได้เลยนะ
ใช่ผมดักแมนเปิดน็อกเจ้าแมนครับผม มาดูกันว่าเอ็ดดี้ไหลเข้ามาจะมีคนรับหรือเปล่าและดักแมนพยายามจะซ้ำแต่ซ้ำไม่ได้แล้วอิลูมิเนตออกไปก่อนโดยโคนักซี่อันดับที่สิบสี่ครับ
ใช่ครับผมแต้มไล่เข้ามาอีกหนึ่งแต้มก็จริงนะแต่ว่าเหลือสองคนแบบนี้ไม่สวยครับผม
เจอกันรอบเพย์ออฟอืม ใช่ฮะ
แต่ move แรกที่ถือว่าทำให้เสียเปรียบนั่นก็คือโนด้าไม่ได้เช็คในบ้านนะแล้วโยชิมิบุรีไปได้จานโมเมนต์บอลเซนไปได้โยชิมิบุรีแลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่ง
เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วแจนกูรอไปได้
แจงกุลอฟไปได้โนดิก้าครับผมแล้วเจ้ากุลอฟตัดทางด้านยูโรนิกเลยครับผมโอ้โห
เอาเอา สองคนที่ยืนอยู่ของ MSC กับ
อย่าลุม
สองคนของเพิร์ฟมูลบอลเซนกับเอกสกอตครับ
ครับผม
เจนกูรอตัดสินใจชุบขึ้นมาได้ก่อนนะโยชิไม่น่ารอดแล้วแบบนี้ระเบิดจะไปเก็บนีโอติก้าเอกสกอตวิ่งมาครับผมวิ่งมาแล้วเฟดดี้ไปตัดน็อกเคซีจิกโยโดนด้วยโอไม่ตัดแล้วเรียบร้อยเอลติกฟ็อกจบในอันดับที่สิบสามเป็นการอนาฮิเลเต้นของสอสมพงษ์ครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าเอสฟ็อก
เฮ้ยเอกสกอตมาแล้ว
รอตกชั้นแน่นอนนะตรงนี้เอ็กซ์กอตเดินมาเจอสเปรย์ไปเรียบร้อยครับผมโรซิเซียแล้วแถมไปอีกหนึ่งเอ็กซ์กอตกับเนโอติก้าออกจากการแข่งขันไปเอ็ดดี้เคาะไปแล้วอุ้ยเอ้ยเอาแล้ว
โอ้ ฟรีฟรี เอ็ดดี้มาตัดเอ็มเอสซี เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วไม่แคล้วคลาดเฮ้ย
เอาแล้ว เอาแล้วครับผมยังไงแจงกุลอฟออกไปก่อนแล้วครับผมโยชิมิบุรีอยู่ไกลๆและเรียบร้อยโยชิมิบุรีเหลือสองคนเหมือนกันเอาแล้วครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วฮะท่านผู้ชม
เอ็ม เอสซี เฮ้ย
เดือดฮะตึงฮะ
เจเยอร์ไปได้บานาน่าวันโอ้ยหัวตารางตัดกันเองแบบนี้
โอ้เรามีเพิ่มมูลอีกหนึ่งทีมที่อยู่ฮะแม้แต่ก็ดาวมาแจมคนแท็กซี่โดนเข้าหลังจันโมเมนต์ยิงช่วยกดไว้
เอ้ย
อุ้ยหัวเหตุเห็น
ด้านบนกดบุรีรัมย์ด้านล่างกด
เรียบร้อย
MSC แล้วคนซี่ออกไปก่อนเอาแล้วก็ผมเหลือเอ็ดดี้คนเดียวเอ็ดดี้กำลังจะออกเอ็ดดี้กำลังจะออก
โอ้โห เอ็ดดี้ เอ็ดดี้นอนเอาแล้วฮะท่านผู้ชมครับเก่งแล้วฮะ MSC กับบุรีรัมย์แฟนคลับน่าจะลุ้นตัวโกแล้วบอลเซนว่าวิ่งมากดใส่ MSC น็อกไปหนึ่งคนเหลือคนเดียวเป็นเดียวนี่เอ็ดดี้โดนกดมาเกือบตายเอาแล้วท่านผู้ชมครับเอ็ดดี้หรือ MSC จะไปก่อนกันจังหวะนี้บอลเซนปาตะโมกมาปาอีโรนี่กับบอลเซนดูสเต็ปบอลเซนเจ็บมากเจ็บมากเลยโอ้ยอีโรอีโรนิกทำได้ครับผมโอ้
เอ้ย และจานโมเมนต์ยังอยู่นะตรงนี้จานโมเมนต์ยังอยู่แล้วโปรแท็กเหมือนจะหามุมยิงอยู่ครับผม
เอาแล้วฮะ
โอ้โห
เอ็ดดี้โดนเคลียร์
ไหลมาต่ออ้าวกลายเป็นว่าแท็กของเราปล่อยเอ็ดดี้ครับผมและจานโมเมนต์ที่นอนอยู่แบบนี้เรียบร้อยและยูนิคได้บอลเซนไปบวกไปหนึ่ง
เดินเคลียร์
kill ครับกำลังจะโดนแงะอีกหนึ่งเหมือนกันเอ็ดดี้ตั้งเป้ารออยู่
เนียนอยู่ฮะ
สาม kill ไปแล้วครับผม
เนียนอยู่เฮ้ยแล้วโอ้ยเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย MSC ได้แชมป์แน่นอนครับผมแบบนี้
และบุรีรัมย์ที่พี่บอมทายไว้ครับผมถ้าไม่ทายอาจจะได้ลุ้นขวัญนี้นะครับ
โอ้โหกล้าแซวด้วยผมบอกเลยคุณกล้าแซวผมด้วย
โอ้ ครับผม
โอ้โห
โอ้เสียงหายเลยจังหวะนี้การลุ้นมันหนักมากฮะ
ใช่ครับผมแล้วดูฮะ แบบนี้ ยังไงครับผมพอพมูดก็เรียบร้อยนะไปเจอกันในรอบเพย์ออฟครับ
คือจัง ใช่ครับผมแล้วเคาะคูณสามเจเยอร์ใส่วันนนท์วันนนท์ไม่ไม่ตายครับผม Mith เกมนี้ถือว่ามี position ที่ดีเลย และโอลิมปัสไปชน เจ เค อาร์ น็อกดาวน์ลงไปครับผม สิบ ทีม สามสิบสอง ชีวิต เอ้ย แล้วโอลิมปัสเหินเจ้ายามามุมนี้ เอ จี ดี เอ็ม จี ยิงไม่ได้เพราะว่าอยู่ข้างล่าง shelter ไอ้คุณเซียปิดวันนนท์ออกจากเกมไปด้วยการยิงรถระเบิดครับแบบนี้
ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
โอ้โห ได้แชมป์แบบงัดกันเองไปเลยนะตรงนี้แต่ต้องบอกเลยว่า Purple Mood กับ Attack All Around นี่ปั่นป่วนจริงๆครับผม
ครับผม
เพราะถ้าเกิดว่า Attack All Around ไม่มานะมีโอกาสที่บุรีรัมย์จะปิด MSC แล้วได้ไปต่อเหมือนกัน
ใช่ฮะและ MSC เนี่ยอย่าลืมนะครับมีสัมภาษณ์ด้วยนะสำหรับการเป็นแชมป์นะครับอย่าหนีกันไปไหนนะสำหรับจบเกมนี้ครับ
ใช่ครับ โอ้โห
โอ้โหเหนื่อยเลยฮะคือไม่ได้บวกไฟใหญ่ขนาดไหนแต่เหนื่อยลุ้นแทนนะผม
และเรียบร้อยครับผมอิโรนิกฮะออกจากการแข่งขันไปฉลองก่อนเลยครับผมตรงนี้
ก็ยังเอาชนะผมไม่ได้นะครับเกมนี้สิบกับสิบเอ็ดครับผม
ใช่ครับผม โอ้โห
โอ้มา
โอ้แต่ถือว่าลุ้นจริงๆนะ
ลุ้นจริงลุ้นจริงเสียงหายเลยฮะ
ใช่
เอาท่านผู้ชมครับแปดทีมยี่สิบสองชีวิตครับอาร์รีเกมมิ่งสี่คนครบครับผม คิวคอนเฟิร์มสี่คนครบครับแล้วโพแท็กไปยิงน็อกซิกแซกได้แล้วเอาฮะมีประเด็นหรือเปล่าครับโกลเด้นแคท มีปัญหาไหมฮะเหมือนจะยังไม่เดินสุดนะครับสำหรับแอทแทกของเรา
ครับผมแต่ตรงนี้ยิงคอไป เอจีพื้นที่สวยจัดเลยครับผม
โอ้โห
ถ้าได้แชมป์นี่อยู่ที่คิวอย่างเดียวนะครับผม
อืม
เจ้าแมนคอมาสามสิบห้าครับธนวัฒน์ต้องนอนลงไปก่อนรถยังไม่ระเบิดนะครับผมตรงนี้
ใช่ครับพยายามยิงให้ยางแตกไปก่อนครับ อีกสิบสามวินาทีครับวงวัดเป็นในเฟสที่เจ็ดครับ หมดแล้ววงมันมายากด้วยนะ
อุ้ยแล้วหัวเหตุไปส่งตองเคลงไปนอนก่อนครับผมถ้าจะให้ดีเนี่ย สำหรับแฟนๆ เอ จี นะต้องลุ้นให้ Golden Cat ออกก่อนนะครับผมแต่ว่าแฟนๆ
ใช่ฮะ
Golden Cat เนี่ยต้องบอกเลยว่าทำยังไงก็ได้ให้อยู่
เฮ้ย
top สามครับผม
เดินแล้วฮะแอตแทกออลาวเดินยัดมาแล้วเก็บงานก่อนนะผมเก็บไม่ได้โดนสวนก็มาแล้วหัวเห็นน็อกแทนจังหวะนี้โพแท็กไปยิงซิกแซกเพื่อนเก่าเก่ามากๆตีน้อยระเบิดเก็บหัวเห็นเกมไปสองคนชุบขึ้นมาได้ไหมตองเคสเปคูณสามของโพแท็กตัดอีกหนึ่งแล้วโกลเด้นแคทตะโขบขึ้นเลยมาสุดท้ายเหลือคนเดียวตีน้อยวีซีสวนกลับมา
เรียบไม่เรียบครับผมโพแท็กช็อตนี้แต่มาดีจริงๆบ๊อบลีไปได้แม็กโซนัสปิดปิดออกไปก่อนครับผมเหลือตีน้อยคนเดียวครับตรงนี้
เจ็บมาก เจ็บมาก แล้วปั๊มเลือดขึ้นมาได้จะมีปัญหาแล้วครับผมเก็บงานก่อนสิบคิวของแอตแทกออลดาวแล้วตีน้อยสเปย์จังหวะนี้แมคเคนซี่ระเบิดย้อยๆมาจังหวะนี้โพแท็กดึงบ๊อบลี่มาแล้วธนวัฒน์ตัดน็อกเจมส์แล้วเก็บเจมส์ออกจากเกมโดย ทู เค ซี ครับผม
เอ็ดกูรูเซียไปได้เจเยอร์น็อกดาวน์ลงไปเหมือนกันแล้วสุดท้ายเอ็ดกูรูเซียปิดเลยครับผมช็อตนี้คิวซี โอ้แต่ว่าเจ้าแมน trade ไปครับผมเอ็มเอสออกก่อนนะอันดับแปดรอดตกชั้นแบบ
เฮ้ย
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแบบนี้
และดูวะโกลเด้นแคทคนเดียวแอตแทกต้องมาที่ปิดและ เอฟ ดับเบิลยู ยังอยู่โอเลมปัสโอโดนทางซ้ายโดนทางขวาโดนทางหน้าโดนทางหลังเลยฮะตีน้อยพีพีทีดีนะหลังยังเปิดอยู่ครับผม
โอ้ ใช่ครับผมโดนพร้อมๆกันครับ โอ้โหตอนนี้ลำบากเลย
โอ้โห
แต่ดูโอลิมปัสไหลมาแบบนี้ทางขวาถ้าหัวโผล่นี่อาจจะแตกได้ครับผม
เอ จี ต้องมีกี่คิวนะ
ประมาณสิบห้านะ
และตอนนี้น่าจะมีสักหกแล้วหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเพราะว่าโดน kill steal ไปก่อนหน้านี้เนี่ยหนึ่งนะครับผม
อ๋อใช่ครับผม นี่เราปิด
คิวซีครับผมเจ้าแมนนี่เหนียวมากเลยนะจาก
ปิดคะแนนอืม เฮ้ย
นี่ครับผมจากตำแหน่งตรงนี้แล้วหัวหัวนิ่ง
เฮ้ย
ยังไง
หัวนิ่งน้ำจิ้มเป็ด
ไม่ใช่น้ำมันนิ่งๆแล้วดูตรงนี้ธนวัฒน์ยังเบรกแดนอยู่บนรถครับผม
ครับผม ว้าวฮะ
ยังไม่ได้ฮะ
ตรงนี้ฮะดึงจังหวะอยู่ครับสำหรับคิวคอนเฟิร์มสวิตเพราะว่าอยู่นอกวงแล้วแต่เราปล่อยโกลเด้นแคนมาเจอกับอามูรี่เกมมิ่งเคาะสามนัดไม่โดนตีน้อยโดนระเบิดไปยี่สิบเจ็ดครับ
ใช่ครับผมได้ไปแล้วสี่ kill ฮะโดน kill steal ไปหนึ่งนะครับผม
โอ้โหมาแล้วฮะตีน้อยบีที
ยิ่ง kill น้อยอ่ะยิ่งจำนวนผู้เล่นน้อยลงเท่าไหร่อาร์มูรี่เกมมิ่งยิ่งโอกาสน้อยลงเท่านั้นนะครับผมถ้ายังอยากไปได้ต่อแล้วโอลิมปัสได้ยินเสียงโผล่มาแบบนี้เรียบร้อยครับ
นะฮะ ใช่ฮะ ได้ยินเสียง เรียบร้อย เอาแล้วครับสี่ kill ของ เอ จี ครับสิบ kill ที่เหลือต้องทำให้ได้ครับ
อืม แต่ว่า Golden Cat เนี่ยเหมือนจะได้แค่
ยากนะ
rank point หรือเปล่า
ได้แรงไว้กันหนึ่งคิว
อ่าครับผมแล้วดูว่าสวิตสเปย์ไปสเปย์ไปทูเกตี้
ล็อกขาดนี่ไง
อยากได้เรียบร้อยครับผมเลือกที่จะไม่ปั๊มครับตามสไตล์กับตันบีฮะ
โอ้โห
โอ้โหได้ไปอีกหนึ่ง kill แล้วก็ธนวัฒน์ปิดสวิตช์ไปเลยเจ้าแมนจุกอยู่หลังเนินต่ำตรงนั้นครับผมแมทแท็กของเราก็รอดตกชั้นแน่นอนแบบ
ใช่ฮะ
หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โหให้ไปหกร้อยเลยแบ็กซี่ขอใส่
นะครับผม
เอฟ ดับเบิลยู กำลังจะน็อกดาวน์เข้าสโมองมาทันเลยครับ โอ้แล้วก็รอดไปฮะวงอัปเดตไม่ให้กับ เอ จี กับเมจิกที่อยู่กลางวงสุรบี โอ้เสียดายนะถ้าเขายังอยู่ครบสี่เนี่ยโอกาสลุ้นก็สูงเหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่ครับผมโอ้ยเด้อไอ้ไปกดใครมาฮะทำไมไม่พูดจากันดีๆฮะแม็กซี่
สิบ kill ไปแล้วครับผมแล้วตรงนี้ไหลมาสู่ระบีได้ไปก่อนโอมโอมน็อกดาวน์ลงไปแล้วซ้ำแบบสบายๆครับ
นี่ไง
เอ็ม จี ได้ไปหนึ่งแต้มแต่ว่า ไม่น่าจะเพียงพอให้คว้าตัวไปที่ห้านะครับผมเพราะตรงนี้เนี่ย
ใช่ฮะ
เอ จี ยังอยู่นะครับผม
ใช่ฮะรวมไปถึงคิวน้อยมากๆครับออกซิเจนเดินมา
แต่ด้านหลังมาแล้วออกซิเจนไม่คว้าปืนครับผมตัดสินใจปาระเบิดครับ
ถอยมา
เฮ้ย
เอาครับผมได้วัดกันแล้วครับ
สุรบีกับออกซิเจนครับเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าถือ
ออกซิเจนมีแฟดนะ มีแฟด
เอ อาร์ อาจจะปิดได้เลยนะครับผมแต่ว่าเขาตัดสินใจฮะเลือกใช้ frag grenade แล้วแล้วยิงมา
ยิงวัดกันเลยแล้วไม่ทันเปลี่ยนไม่ทันแล้วเรียบร้อยเลยผมซูราบีเมจิกจบในระดับที่หกไม่ได้ไปต่อในโควต้า top ห้า
บ๊อบลีส่งโอลิมปัสลงไปนอนน็อกดาวน์ก่อนเหมือนกันครับผมโพแท็กปั๊มยาขึ้นมาเจ้าแมนยิงสวนมาอุ้ยกลางอากาศเลยแต่ว่าสุดท้ายเจอ
โอ้โห
trade ไปโดยทางด้านของ เอาไม่โดนครับผมเป็นทางด้านของแมคเคนซี่ครับไปยิงทางด้านหนึ่งฮะจากกี้กับโอลิมปัสออกจากการแข่งขันไปครับผม
สี่ทีมครับเหลือคิวคอนเฟิร์มครับ Attack All Round นะครับผม เอ จี แล้วก็สอสมพงษ์ในหลุมนั่นเองครับผมธนวัฒน์ขึ้นมาขอใส่เจ้าแมนไปจังหวะนี้ฮะ ดูตำแหน่งหมดแล้ว เอ จี น่าจะคว้าแชมป์ในเกมนี้ได้ไม่ยากนะแต่ว่าคิวอาจจะไม่เพียงพอสำหรับโควต้าไปต่อครับ
ใช่ครับ อ่าถ้าเกิดว่าเก็บทั้งหมดเนี่ยก็ยังได้บวกไปอีกประมาณสี่ kill นะครับผม ทูเกซี่ครับ
ยากอยู่นะ โปรแซครับ
โอ้แท็ก โอ้แต่ว่าเกมนี้นี่เหมือนกับเกมสุดท้ายของเมื่อวานเลยนะ
อืม
kill เยอะตำแหน่งดีนะครับผมสำหรับ Attack All Round นะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่ได้ชนกับบุรีรัมย์นะเป็นชนกับ เอ จี แน่นอนนะทีมใหญ่ที่เหลือผู้เล่นครบเลย
ใช่ครับเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยอาจจะได้ชนถ้าพี่ไม่เจิมไว้นะต้องบอกตรงนี้ก่อน
โอ้ยออกหลังผมตำแหน่งเดียว
นะครับผม
บ๊อบลีครับ
บ๊อบลีครับผมน้องฟูโซนไป
ครับผม
โอ้แบบนี้ไม่ได้คิวฮะ เอจี
ใช่ครับ โอ้เสียไปอีกหนึ่งนะแบบนี้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะแฟนๆของ Attack All Around ก็ได้เห็น Attack All Around โลดแล่นในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนนะครับผม
ใช่ฮะรวมไปถึง Antarctic Fox ด้วยนะครับที่รอด Armory Gaming ครับผมรอดแน่นอนครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
กลายเป็นว่า Play Off เนี่ยน่าจะเดือดนะพี่บอมท่านผู้ชม
ใช่ครับ ก็ต้องรอดูนะแต่อย่างที่บอกแหละแชมเปี้ยนชิพจะได้เปรียบเล็กน้อยนะเพราะว่ารู้แผนเนี่ยหมดเลย
อ่าเขาศึกษานะสามวันนี้ห้าวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
เจ้าแมนเจ้าแมนลุกได้ไหมลุกได้เล่นบูโซนแล้วไปยิงธนวัฒน์เปิดจุด จะให้ธนวัฒน์ไหมเดินมาแล้วฮะล่าคิวสายเปิดมาแล้วโดนเคาะจากหกสิบ
แล้วไหลขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยครับ
หกสิบมาเรียบร้อยครับผม
เจ็ดคิวครับผมตรงนี้ฮะ
เอาจังหวะนี้เดินมาเดินมาโดนโมแทกเก็บไปทูเกซี่
แน่นๆเลยครับผมสองนัดฮะหนึ่งนัดเข้าหัวหนึ่งนัดลำตัวส่งโทเกตี้ลงไปนอนน็อกดาวน์ก่อนแล้วสุดท้ายธนวัฒน์มาแก้แค้นให้กับน้องในทีมครับผม
อ้าว รู้แล้วฮะว่าอยู่ใต้ล่างครับผม
โอ้โห เหลือคนเดียวนะ
ใช่ฮะรอชนะอย่างเดียวครับอาร์มอรี่เกมมิ่งและไม่ได้คิวนี้ไปออกซิเจน
ใช่ครับ
โอ้ปิดฉากได้อย่างสงบเงี่ยมครับ
สงบเงี่ยมคือ
สงบเสงี่ยมฮะขาดเสงี่ยมไป
อ๋อครับผม
นี่นี่เต้นโชว์เหมือนรู้ว่ากล้องจะจับ
นี่ฮะ
นะฮะ
ก็ขึ้นไปก็โดนบูโซน ตัดแน่นอนนะ
แต่อย่าลืมนะ สอสมพงษ์เนี่ยยังมีโอกาสในรอบเพย์ออฟนะครับผม
ครับผมอุยยา
ต่อให้ยาเยอะแค่ไหนเนี่ยก็ยังแพ้ใจเธออยู่ดีนะ
ใช่ครับผมและ
ครับผมแม่ไง
เหมือน
เล่นให้สุดเล่นให้สุด
เหมือนเหมือนแพทนี้จะปั๊มไม่ทันหรือเปล่าวงสุดท้าย
ปั๊มไม่ทันครับผมนี่ครับผมยิงโยกให้โลกแตกไปเลยครับสำหรับธนวัฒน์ทีเอส
ดูฮะ
โอ้เละเทะรถถังฮะจังหวะนี้
โอ้คือมันว่างแล้วอ่ะตอนเนี้ยนี่ในกองกองกองไหม
<laughs> ว่างครับผม แต่พักหนึ่ง แต่พักหนึ่งหวดไปด้วยคนหนึ่งนี่น็อกสี่ตายสี่ฮาเลยนะ
โอ้โห
คือเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยเกมสุดท้ายมันต้องจบแบบนี้จริงๆเหรอท่าน
นี่ครับผมยืนกันแบบบอยแบนด์
นี่จูบสองจูบให้คอนโด
นี่ เป็นไง
อ่า
ก็แฟนๆของ Armory Gaming นะซีซั่นนี้เนี่ยอ่าเหมือนจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ต้องบอกเลยว่าสุดท้ายหาสไตล์ตัวเองเจอจนได้นะแล้วบอกเลยว่าซีซั่นหน้าหรือทัวร์นาเมนต์หน้าของ
รับรอยจูบนี้ไป ฮะ
Armory Gaming นะครับผมสนุกแน่นอนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น เจ เค อาร์ นะ ทู เค ซี เขายิงได้ทุกคนนะครับผม
เอ่ยไปเลยครับกูบีวัดใหญ่เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ
อามูรี่เกมมิ่งครับผมปิดฉากได้อย่างสวยงามคลังแสงปีศาจฮะปราศจาก ความโหดมาดูกันนะท่านผู้ชมครับโอ้ยเรื่องจริงเราโอ
อ่ะนี่คือใน
้
fight สุดท้ายที่เรา
เกมสุดท้ายปะ
เออในเกมสุดท้ายเลย fight สุดท้ายเลยของการแข่งขันเลยเนี่ยของ
เออ
MSC เนี่ย
ครับ
ไปชนกับพอมูลแล้วโดนตัดไปก่อนเนี่ยตอนนั้นนี่คือแบบสภาพในทีมเป็นยังไง
ก็ เซ็งเหมือนกันนะพี่ไอมอนโดนเปิดอะแต่ไอมอนก็เปิดเขาได้นี่พี่ใช่ไหม
อ่าแลกกัน
ไอมอนเขาเปิดเปิดหนึ่งใช่ครับ
อ่าแล้วพออืม
แล้วก็แจกุลอบขึ้นมาเปิดบ้านเห็ดแล้วก็ไปชนในแจนอะนะชนในพร้อมน็อกฮะ
อ่า
อืม
ฮะก็ใจเสี่ยงกันนะพี่
อืม อ๋อ
ใจเสียไม่เท่าไหร่คืนแล้วจังหวะนั้นรู้ไหมครับว่ามีบุรีรัมย์เข้ามาเก็บอีกหนึ่ง
ใจเสีย รู้ตอนที่แจนโดนยิงอะฮะ
เอ็ดดี้
อ๋อแล้วตอนนั้นเรารู้หรือเปล่าว่าจาก
โอ้โห
kill feed เนี่ยเราได้นับหรือเปล่าว่าบุรีรัมย์เนี่ยออกไปแล้วสองคน
เออตอนแรก
นับครับนับ
อ๋อ
อ๋อ
ไปฮะ
นั่นก็น่าน่าจะโล่งขึ้นใช่ไหมอันนี้อยากรู้ว่าตั้งแต่ก่อนเริ่มลีกเลย
ใช่ ครับ
เราเตรียมตัวการฝึกซ้อมแล้วก็รับมือกับสิบห้าทีมในลีกที่เหลือเนี่ยยังไง
รับมืออะฮะก็ซ้อมทั่วไปครับ ทีมเราผมว่าทีมเรามันไม่มีอะไรพิเศษครับ เราแค่แม่น kill feed แล้วก็ line move เราดีฮะ
อ๋อ อืมแต่สำคัญเลยนะแมนคิวฟีเนี่ยสำคัญเลย
อืม สำคัญสำคัญนะฮะ
อ่า
ครับ
ดีใจมากไหมตอนนี้
ดีใจครับใจเต้นอยู่ฮะตอนนี้
ถ้าเท่ากับว่า เท่ากับว่าจะเป็นสามแชมป์ของคุณเองด้วย
แต่เต้นอยู่
ในลีกสูงสุด
ใช่ครับ
สามแชมป์เท่ากับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแย่งเขาสลับกันมาสลับกันมาระหว่างโยชิใช่ไหม
นะครับผม เออ
นำแล้วก็เป็นโรซิเต็ดนำรอบนี้คุณสองคนเท่ากันแล้ว
เออเออ เออ
นะครับผมเพราะว่ามาอยู่ทีมเดียวกันละ
ใช่ฮะก็คือไม่มีใครขิงกันแล้ว
มีอยู่อยู่แล้ว
เออ